สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob ลุยเดี่ยวนะฮะกับลองรีวิว EP นี้นะครับผมจะมารีวิว GPS Garmin eTrex 10 ครับผม ครับก็สำหรับเจ้า GPS ตัวนี้นะครับ Garmin eTrex 10 นะครับผมซื้อมาราคา 5,100 บาทนะครับจากร้านปลาบินแท็กเกิลนะครับใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับผมตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นถูกสุดของ Garmin แล้วนะครับเนี่ยแกะกล่องออกมาก็จะมี GPS ตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายสำหรับถ่ายโอนข้อมูลลงคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็น ใบเสร็จครับผม มีคู่มือ หนึ่งเล่มครับผม คู่มือตัวนี้เนี่ยอ่านพอเข้าใจได้นะครับคืออ่านไม่ยากมันเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ขั้นตอนการใช้เนี่ยก็ค่อยๆศึกษาเอานะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับ GPS เครื่องนี้เนี่ยผมใช้แค่ไม่กี่โหมดหรอกครับไม่ได้ใช้ครบทุกโหมดนะครับเอาเป็นวันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้า GPS เครื่องนี้นะครับมันมีโหมดอะไรบ้างนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยมันใช้งานยังไงครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เจ้าเครื่องเนี่ยนะครับใช้แบตเตอรี่ 2A นะครับ2ก้อนครับผมเดี๋ยวมาใส่แบตกันเลยนะครับ ตำแหน่งใส่แบตก็จะเป็นลักษณะสลับนะฮะฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นขั้วลบขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นขั้วบวกขึ้นครับผม มาดูที่ปุ่มการใช้งานกันบ้างนะครับ ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดนะครับ พอเปิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่ใช้สำหรับเปิดแสงครับผมเวลาที่แสงของหน้าจอมันดับไปนะครับในโหมดประหยัดแบตนะฮะ ปุ่มถัดมาเนี่ยจะเป็นปุ่ม back นะครับก็คือปุ่มถอยหลังครับผม ฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับแล้วก็ปุ่มขึ้นลงนะครับแทนกรณีที่ไอ้เจ้าจอยสติ๊กตรงนี้เนี่ยมันชำรุดนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มจอยสติ๊กนะครับใช้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับแล้วก็กดตรงๆลงไปจะเป็น Enter นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันเลยครับผม ครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์หลักอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับ มีจำนวน 23 โฟลเดอร์ด้วยกันครับผม จริงๆแล้วเวลาเปิดเครื่องเนี่ยต้องไปเปิดในที่โล่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดในบ้านเลย มันก็อาจจะ ไม่สามารถรับสัญญาณดาวเทียมได้นะฮะ นี่นะครับ พอเราเปิดปั๊บเราก็มาเช็คดูที่ ดาวเทียมก่อน โอ้ รับได้นะครับเนี่ย นี่นะครับหลายดวงเลย สัญญาณแรงอ่อนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรับได้จำนวนเท่านี้นะก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู พวกตัวอย่างโฟลเดอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะอธิบายวิธีใช้ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะเป็นวิดีโอที่นานมากครับผม ครับก็ต่อจากโฟลเดอร์ท้ายสุดนะครับ ก็คือเช็คสัญญาณดาวเทียมนะฮะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นนาฬิกาจับเวลาครับผม ล่าสัตว์ตกปลานะครับ ดูพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นลงนะครับ เครื่องคิดเลข เปลี่ยนโปรไฟล์นะฮะ ปฏิทิน ตัวนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะครับ ไอ้เจ้าโหมดคำนวณพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ค่อนข้างถี่นะครับสำหรับคนทั่วไปนะที่เขาซื้อไปนะครับ ใช้วัดที่ดินครับผม Man Overboard นะครับ เตือนใกล้เคียง ถัดมาเลยนะครับ การเฉลี่ย waypoint นะฮะ เส้นทางที่ใช้งาน จัดการพื้นที่ วางแผนเส้นทางนะครับ จัดการ track นะครับ Geocaches นะครับ ตัวนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยใช้งานมาเลย จัดการ waypoint Trip Computer ตั้งค่าต่างๆนะครับ บันทึก waypoint เข็มทิศนะครับ แผนที่ค้นหาตำแหน่ง โอเค หมดละ 23 โฟลเดอร์นะครับ สมมุติว่าเราต้องการบันทึก track นะครับ เวลาที่เราไปเดินป่านะ เพื่อเป็นการเขียนบันทึกเส้นทางที่เราเดินเนี่ย จะได้ไม่หลงนะครับ สามารถเดินย้อนกลับมาตรงจุดตั้งต้นได้เลย แล้วก็มาที่นี่ครับผมตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ track ครับผม เนี่ยเวลาเราจะเริ่มบันทึกก็เริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ผม บันทึกเส้นทางเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วก็แล้วกันนะครับ จัดการ track นะครับเนี่ย ดูแผนที่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันจะหน่วงๆหน่อยนะครับ มันเป็นแบบ กึ่งๆอนาล็อกนะ <laughs> นี่นะครับเป็นเส้นทางที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอนะ จากบ้านผมเลยเนี่ยมหาสารคามนะครับแล้วก็เดินทางไปที่ หาดใหญ่ครับผม ไปกลับนะ 2,166 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ที่ผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนบันทึกเส้นทางเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนได้ดูกันว่ามันใช้งานยังไงครับผม ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับสายเดินป่านะครับ มั่นใจว่าพกไอ้เจ้าเครื่องนี้โอกาสที่จะหลงทางเนี่ยน้อยมากๆครับผมสำหรับไอ้เจ้า Garmin eTrex 10 เนี่ยครับคุณสมบัติของมันเลยนะก็มีความทนทานต่อการกระแทกได้ดีพอสมควรนะครับสายมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้นะครับสายเดินป่าก็ใช้ดีนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติในการกันน้ำเบื้องต้นได้ครับผมอย่างเช่นเวลาที่ฝนตกใส่น้ำสาดกระเด็นใส่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ผมใช้มา 3-4 ปีแล้วนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรครับผม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเอาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับแนะนำกันแบบพอสังเขปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ adventure ลักษณะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับหรือว่าขับออฟโรดนะครับหรือว่าเดินป่าเนี่ยทุกประเภทเลยนะครับที่เป็นการเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่มันไม่เป็นทางครับผมไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วเมื่อซื้อมันมาแล้วเนี่ยก็สามารถศึกษาจากคู่มือการใช้ได้เลยครับผมอ่านเข้าใจง่ายนะครับครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ผม Bobลุยเดี่ยวได้ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ